เราเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ มานะคะ เราตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือสามารถที่จะดูผลได้แบบตลอดเลยนะคะ
ของคุณโนโซมินะครับต้องระวังเรื่องของคาเฟอีนนะอย่าดื่มกาแฟเยอะ
ค่ะ
ส่วนของคุณโชเฮนะครับก็จะเด่นไปที่ความจำความจำระยะยาว แล้วก็ความจำระยะสั้นไม่ค่อยดีแต่แต่ขี้ลืมง่ายในที่แบบว่า
ค่ะ
to do list อะไรเงี้ยน้องมิฮารุนะครับ
ค่ะ
ได้รับยีนจากคุณพ่อไป
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
あ、ミハルも翔ちゃんと一緒同じでアルコールダメなんだって。
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan Simple Life นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยโนนะคะ กับครอบครัวก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ มานะคะ นี่เลย
เอาเหรอ
ใช่ ก็ไปตรวจกับ
Genius ดี เอ็น เอ เป็นนวัตกรรมการตรวจวิเคราะห์สุขภาพและพรสวรรค์ ด้วยการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากน้ำลาย สามารถรายงานผลสุขภาพมากกว่า ห้าร้อย รายการ และพรสวรรค์อีก สิบสอง รายการค่ะ
เป็นแพ็กเกจแบบพรีเมียมไปเลยเนาะ ซึ่งข้อดีของอันนี้เขาก็บอกว่าจากที่เราตรวจไปแล้วนะคะ เราสมมติว่าตอนหลังเขามีหัวข้ออะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือสามารถที่จะดูผลได้แบบตลอดเลยนะคะ เนี่ยมีค่ะเลย
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของชุดตรวจ ดี เอ็น เอ Premium ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ นี่หลังจากเปิดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นแผ่นอะไรคะเนี่ย ข้างหลังก็จะมีเขียนนะคะรายละเอียดต่างๆเล็กน้อยนะคะ ต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกนะคะสำหรับที่จะใส่ชุดตรวจกลับไปนะคะ ต่อมานะคะ กล่องอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกล่องที่เดี๋ยวเราจะส่งไปรษณีย์กลับไปหลังจากที่ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าพอแกะมานะคะ ขั้นแรกเลย step ศูนย์หนึ่งก็คือเราจะต้องลงทะเบียนตัวหลอดที่จะส่งตรวจนะคะ เราจะใช้ตัวบาร์โค้ดนะคะ ตรงที่อยู่ตรงด้ามจับนะคะนี่ค่ะ เราก็จะสามารถสแกนไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาโหลดแอปพลิเคชันกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตรวจกันเลยนะคะ นี่เราก็ต้องอ่าแกะออกจากซองนะคะ ก็พยายามระวังไม่ให้ตัวก้านนะคะ ไปสัมผัสกับอะไรเนาะ อ่า เอาออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มา อัญชัน ถูเหงือกลูก อ่า ก็จะถูเหงือกข้างซ้ายนะคะ ด้านล่าง สิบห้าครั้งนะคะ อัญชันนับเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรียบร้อย แล้วก็เหงือกอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านล่างเหมือนกันเนาะ อีก สิบห้า ครั้งค่ะ อ่าโอ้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 สนุกไหมอัญชัน เอ้สนุก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งตรงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำลายหยดเนาะแล้วเราก็หมุนกลับใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขย่าอีก สิบห้า ครั้งค่ะ ด้วยความที่ทุกอย่างมันเป็นเลข สิบห้าเนาะก็คือจะจำง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่กลับลงไปนะคะในซิปล็อกนะคะ ที่เขามีเขียนไว้ว่าสำหรับส่งตัวอย่างกลับนะคะ ก็เช็คความเรียบร้อยเนาะว่าปิดสนิทเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปในกันกระแทกนะคะ ที่เขาก็เตรียมมาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ลงไปในกล่องนะคะ ที่เขาก็เตรียมไว้ให้แล้วอีกเช่นเคยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราหาเป็นสกอตเทปเนาะแปะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีจ่าหน้ากล่องไว้ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเหลือไปเขียนที่อยู่นะคะของผู้ที่ส่ง แล้วก็สามารถส่งที่ไปรษณีย์ไทยได้หมดเลย เพียงแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอผลนะคะ สิบสี่ วัน เดี๋ยวมารู้ผลกันนะ อัญชัน
Genius ดี เอ็น เอ วิเคราะห์ผล ดี เอ็น เอ โดยห้องปฏิบัติการมาตรฐานประเทศสหรัฐอเมริกา รอผลตรวจเพียง สอง สัปดาห์เท่านั้น
はい。ということで、結果が今、手にあります。
早いんじゃない？
うん。
検査してから。
そう。検査してからまあ、にしゅうかんとかさんしゅうかんぐらい。
え、もっと早く感じたけど。
そう？
うん。
<laughs> ก็คือจริงๆแล้วผลตรวจของโนกับมิฮารุเนี่ยออกมาก่อนแล้วนะคะ แต่ก็อยากรอผลตรวจโชเฮด้วย แล้วก็เลยแบบว่ามาดูพร้อมกันวันนี้เนาะ มันง่ายมากตรงที่เราสามารถดูผลนะคะ ด้วยแอปพลิเคชันของตัวเขาเองนะคะ Genius ดี เอ็น เอ นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกหน้าโปรไฟล์ได้นะว่าเป็นของใครเนาะ มีของมิฮารุ มีของโน แล้วก็มีของโชเฮ จะดูของใครก่อน ได้เลยกัน
ミハル。
โอเค ดูของมิฮารุก่อนนะคะ
せー。
อืม โห เยอะมากอะค่ะ เนี่ย มันก็มีทั้งเรื่องของโภชนาการนะคะ nutrition เรื่องการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก ถ้ามิฮารุแบบว่าโตขึ้นอาจจะเป็นห่วงว่า เอ๊ะ ตัวเองลดน้ำหนักแบบไหนนะคะ ถึงจะเข้ากับเลือดของตัวเองนะ มีเรื่องของพรสวรรค์ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อืม ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ใหญ่มากสำหรับโชเฮที่อยากจะตรวจนะคะ ว่าเออแบบว่าอะไรยังไง เพราะตอนนี้เราก็สามสิบพอดีเนาะ ก็เริ่มแบบว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ อืม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแบบว่า เออจะทำประกันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เชื่อมโยงไปหมดเลย หรือว่ารวมไปถึงการกิน มันก็ต้องแบบว่าเลือกกินให้มันถูกต้อง ตามร่างกายของเราเองด้วยนะ โอ้ นอกจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะ beauty จะมีเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพนะคะ มีสัญชาติแบบเชื้อชาติด้วยนะว่าเป็นคนที่ไหน โอ
すごい。
้ มีเยอะมากอะโชเฮ
アレルギーもあったよ、さっき。
ねアレルギーもあるしเรื่องการผลตอบสนองต่อยานะคะ ก็มีเหมือนกัน โอ้ แล้วก็มีเกี่ยวกับ fun fact ด้วยเนาะ เดี๋ยวดูจาก ดี เอ็น เอ fun fact เลยあのアスパラガスの匂いがあのなんていうの尿に尿からするかどうかっていうのがミハルはしないしない方向なんだって。うん。で、あとยีนคู่รักยีนคู่รักก็คือあの愛情恋愛のことはミハルの恋愛はさんじゅうごさいまでにはにじゅうきゅうパーセント
低い。
恋愛しそうですよ、みーちゃん。
えー、低いよ、みや。
そうかな。うーん。
じゅうにさいにして。
え
あれだね。
うーん。
ミハルの説明書だね、これ。
そうだね。
わかる？あの、
うん。
家電とか買った時についてくる。
<laughs> ไม่ใช่สินค้านะโชเฮลูกนะ เดี๋ยวยังไงวันที่ปรึกษากับคุณหมอนะคะ จะถ่ายมาให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็คุณหมอจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยังไงนะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค เริ่มจากผลของใครก่อนดีครับของคุณโนโซมิไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายรวมๆบางทีจะสลับสลับไปนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเรื่องของวิตามินนะวิตามินและก็แร่ธาตุคุณโนโซมิเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
บี หก บี เก้า บี สิบสอง สิ่งที่ต้องเอ่อ concern เลยเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเลือดนะครับอาจจะแบบเหนื่อยอ่อนเพลียง่ายหรือว่ามีเรื่องของเลือดจางได้ของคุณโจเฮนะฮะวิตามินดีวิตามินดีต้องไปออกแดดบ่อยๆมีกิจกรรมออกกำลังกายกลางแจ้งสักนิดนึงเพราะร่างกายของคุณโจเฮสังเคราะห์วิตามินดีได้ไม่ค่อยดีมิฮารุนะครับได้ยินคล้ายๆคุณแม่อาจจะต้องระวังในกลุ่มโตไปเนี่ยจะระวังในกลุ่มเลือดจางนะต่อไปเนี่ยมาดูกันที่เรื่องของอาหารการกินบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
nutrition ของคุณโนโซมินะครับต้องระวังเรื่องของคาเฟอีนนะอย่าดื่มกาแฟเยอะเขาบอกว่าความไวต่อคาเฟอีนเป็นคนกำจัดคาเฟอีนได้ช้า
ค่ะ อืม อืม
อาหารอื่นๆแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีผลของคุณพ่อนะครับของคุณโจเฮนะฮะดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะหน้าแดง
อืม ค่ะ そうちゃんアルコールはやっぱダメなんだって。
うん、バレた。
うん。ดื่มไม่ได้เลยค่ะ ดื่มปุ๊บก็คือหลับทันทีอะไรอย่างเงี้ย
ของคุณโจเฮขึ้นไวต่ออาหารเผ็ดร้อนด้วยรสเผ็ดรสเผ็ดร้อนไม่ควรกินเยอะนะครับไม่ควรกินอาหารเผ็ดเผ็ดจัดไม่ควร
อืม あんまり辛いの食べない方がいい。
あ、
จะเป็นโรคกระเพาะได้ง่ายอาจเกิดกระเพาะรั่วได้ในในบ้านเนี่ยขึ้นไวต่อเกลือกันหมดเลยถ้ากินเค็มจัดเนี่ยเค็ม
あ
ค่ะ
บ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ง่ายน้องมิฮารุนะครับได้รับยีนจากคุณพ่อไป
ค่ะ อืม
ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
あ、ミハルもそうちゃんと同じでアルコールダメなんだって。
ไปดู talent กันบ้างดีกว่า ของคุณโนเนี่ยเป็นนักรบ หมายความว่าเป็นคนทำงาน multitask ได้ดี แล้วก็มีความสามารถด้านภาษา
อืม
หมายถึงว่าเรียนรู้ภาษาได้ดี แล้วก็เจรจาการสื่อสารอะไรเงี้ยทำได้ดีต้องอาศัยแรงผลักดันแรงกดดันสักนิดนึงในการทำงานนะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
deadline ส่วนของคุณโชเฮนะครับ เรื่องของ talent เนี่ยก็จะเด่นไปที่ความจำความจำระยะยาว
ชูจัง
แต่ความจำระยะสั้นไม่ค่อยดีแต่แต่ขี้ลืมง่ายเลยที่แบบไอ้
ค่ะ
to do list อะไรเงี้ยบางทีเรียกไม่ได้ยิน
ค่ะใช่ไม่ได้ยินあの読んでも聞こえない時ある。この、うん。
นะ พอโดปามีนในสมองสูงมากๆเนี่ยจะโฟกัสทำให้ตัดสิ่งรอบข้างออกได้เลย ที่เด่นมากคือการอ่านและการพูดนะจริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งพูดเยอะนะครับแต่ว่าต้องเป็น
本当は
topic ที่เขารู้ดูของมิฮารุกันบ้างนะน้องได้ยีนการพูดของคุณพ่อไปนะแต่ก็จะเป็นคนจริงๆเป็นยูทูบเบอร์ได้นะถ้าเกิดชอบนะแต่ตรงเพราะมี creativity การอ่านและการพูด
YouTuber になれそうってみーちゃん。
มิฮารุเหมาะตรงที่เขามี creativity มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาบางทีคือเวลาถ้าเขาทำรายการหรือคิด topic คิดอะไรเนี้ยมันอาจจะฉีกแหวกแนวแล้วแบบดึงคอนเทนต์ได้อะไรเงี้ยครับคือยีน
อืม
creativity เขาได้มาจากคุณพ่อคุณแม่คนละคนละนิดคนละนิดแล้วรวมกันปุ๊บเขาก็เลยได้
อืม
gift ขึ้นมาเพราะคุณพ่อคุณแม่
อ่า
excellent ทั้งคู่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง talent มีตรงไหนอยากถามไหมครับ
โรคภัยไข้เจ็บของลูกอะค่ะมีเสี่ยงอะไรไหมคะ
ถ้าในเรื่องของโรคก็มีความดันโลหิตสูงโรคอื่นๆอาจจะมีพวกกระดูกพรุนนิ่วในถุงน้ำดีไมเกรนแต่แบบเล็กน้อยสีส้มๆแต่ของคุณโนโซมิมีความเสี่ยงไมเกรนขึ้นแดงอยู่นะของคุณโชเฮนะฮะมีแนวโน้มนะจะมีอาการภูมิแพ้จากละอองเกสรส่วนยีนเรื่องเชื้อชาติก็ญี่ปุ่นขึ้นเยอะเหมือนกันของมิฮารุนะครับก็จะค่อนไปทางญี่ปุ่นกว่าเพราะว่าอาจจะได้ผสมมาจากของคุณแม่กับคุณพ่อ
อืม แต่เขาสงสัยว่าทำไมเขาแบบจมูกแบบโด่งเหมือนไม่ใช่คนญี่ปุ่นอะ
เอ๊ะอยู่อยู่ภูมิภาคไหนนะครับ
อยู่โทโฮกุอะค่ะเกือบจะถึงฮอกไกโดอะค่ะ
อ๋อไม่แปลกใจคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับพื้นที่อากาศหนาวเนี่ยนะมักจะทำให้เราจมูกโด่งได้ครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ寒いとこだと鼻高い可能性も高いな。มากเลยนะคะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ก็ดีเนาะมันก็ทำให้เราเนี่ยได้แบบว่ารู้จักตัวลูกมากขึ้นนะแล้วเราจะได้แบบว่าเสริมเขาได้ว่าเออเราควรที่จะเสริมตรงไหนทำให้แบบว่าพัฒนาการเขาตรงเนี้ยที่แบบอาจจะขาดไปเนี่ยมันดีอะไรยังไงเนาะอะไรที่เขาถนัดเนี่ยเราก็อยากจะผลักดันเขาอะไรเงี้ยแต่อะไรที่เขาอยากทำโดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าเอออาจจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรให้เขาแบบลองผิดลองถูกถ้าเขาเครียดมากว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะอธิบายว่าเออมันอาจจะเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราจะไม่ถนัดด้านนี้ก็ไม่ต้องไปเครียดเราก็อาจจะไปทำสิ่งที่เราถนัดเนี่ยเนาะจะได้มีความสุขอะไรแบบนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ได้ติดตามกันนะคะส่วนมิจังก็ง่วงนะคะงอแงอยู่ในห้องนั้นค่ะเราไว้ติดตามกันนะคะบ๊ายบาย